ต้นไม้งามๆค่ะ ปลูกด้วยมือเฮาเอง พบกับช่องเล่าสู่ฟังค่ะ มื้อนี้นำต้นไม้มาฝากค่ะ เริ่มจากไปซื้อดิน มาถึงแล้วก็ขนของลงจากรถนะคะ กระถางต้นไม้บางส่วนเอามาจากหนองคายนะคะ แล้วก็มาหาซื้อดินอยู่กรุงเทพฯอะค่ะ กลับมากรุงเทพฯ มาซื้อดิน ซื้อปุ๋ย เนี่ยค่ะ หลังรถเต็มเลย นี่แหละค่ะ ก็เตรียมพร้อมกระถาง กระถางเนี่ยเอามาจากหนองคายค่ะ แล้วก็มาซื้อดินพร้อมค่ะ เตรียมปลูก เดี๋ยวเราไปปลูกกันค่ะ นี่คือสิ่งที่ได้ <laughs> รวยไม่เลิกแยกขยายกระถางค่ะ แล้วก็มีเศรษฐีเรือนนอกเรือนใน น่าจะแม่นมั้ง สายพันธุ์คล้ายๆเดียวกันนะคะ นี่คือสิ่งที่ได้ที่เราปลูกใหม่ ยางดำก็มา เนี่ยค่ะ ฟอกอากาศได้นะ เศรษฐีเรือนนอกเรือนใน ต้นยางดำ คุณนายตื่นสาย คุณนายตื่นสายก็จะให้บรรยากาศในเรื่องของสีสันความสวยงามอะค่ะ เป็นต้นไม้ที่ปลูกง่าย มาด้วยแบบตามด้วยอัญมณีแดงอะค่ะ ประเภทอัญมณีแดง ที่บ้านจะเลือกปลูกต้นไม้ที่สำหรับลงกระถางนะคะ เพราะว่ามันจะได้ย้ายไปย้ายมาได้อะค่ะ เห็นไหม เลือกไม้ที่เป็นมงคลด้วย เลือกที่มีสีสันด้วย แต่ว่าต้นไม้ใดที่ต้องลงพื้นนะคะ อันเนี้ยก็จะต้องทำการขุดออกนะคะ โดยการนำมาหาใส่กระถางใหม่ นี่ก็ต้นวาสนาค่ะ มีไว้เพื่อค้ำคูณมีวาสนาค่ะ ชอบคลิปนี้กดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้นะคะ